สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับช่องกินกับพลอยจ้ามื้อนี้มากับแนทคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครั บ ครับผมบาร์เน็ตครับ
จ้า <laughs> มาแนทจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้เมนูหมูกระทะจ้าพี่น้องค่ะม
อืมควันเงืม
ีหมูมีหมึกกุ้งเลยค่ะนะคะ <laughs> หมู
ซ่าซ่า มีมือมือกึ่งเลย
หมูหมึกกุ้งจ้าพี่น้องค่ะ
ครับ
มาจ้าแซ่บๆน้องกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อื ม
น้ำจิ้มเฮาเป็นซีฟู้ดเด้อจ้าพี่น้องจ้าซีฟู้ดค่ะ
น้ำจิ้มหมูกระทะก็มี
โอเค จ้า มาแซ่บๆน้องกันค่ะพี่น้องจ้า เล็บมือนางก็มีจ้าพี่น้องค่ะ โจ๊ะโจ๊ะ ใช่ล่ะเปิดหม้อหรอบ่
เปิดแล้ว
ควนห่วยๆเลยค่ะ อายท่วนๆเลยจ้ะพี่น้องค่ะ
อ้ายทวนทวน
อายท่วนๆไส้หมูก็มีจ้ะ เอา เออ คือบ่ฮ้อนเอา
เหนือใจเย็นนี่นะมันก็ฮ้อน
เทจากๆเลยจ้า ได้ระบอน้ำจิ้ม
ได้แล้วครับ
เอา
ดีมาแล้วใจเย็น
ชุกไปโอ้ยขึ้นนานในจวดแท้น้อ
ดีมาแล้ว
หมูหมักกล้อง จ้ะพี่น้องค่ะโอ้ย จิ้มซีฟู้ดจ้ะ
นี่แหละรูปหน้าปกไป
อ่ะ
หมูใส่นะ
เอาก็ใช่กินเนาะหมูหด เอา เราถึงหยิบอันไหนก่อนค่ะ ปลาหมึกจ้ะ หอนป่ะเนี่ยเป่าปะ โอ้ยจ้ะหมูกระทะยั่วๆจ้าหมูกระทะจ้ะ ว้าก็แตก
มันเลย
พลอยมักสามชั้นเด้อจ้าพี่น้องคะกินหมูกระทะโอ้ย เอา ไม่ จ้าพี่น้อง เออเออ ถึง อืม อืม โอ้ย เล็บมือนางค่ะพี่น้องค่ะกับปลาหมึก จวดจาดเลยจ้ะ ค่อยมักน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ้ะกินหมูกระทะนี่ ต้องน้ำจิ้มซีฟู้ด พี่น้องมักน้ำจิ้มหยังจ้ะคอมเมนต์มาเล่นกับพลอยนะเด้อ <laughs> อืม
เห็ดคือขนมจีน
ม้วนเส้นบ่บาน หมึกก็มีนะจ๊ะปลาหมึกก็มีนะคะพี่น้องค่ะ
แม่กินเก่งค่ะจะเต็ม
เหรอคะ หนูกินหมูกระทะกับแม่ไหมคะ
สามชั้น
โอ้ย ลูกสาวจ้ะพี่น้องค่ะ ไปแล้ว
นี่คืออย่างเธอ
อะไรนะเส้นเหนียวหนึบหนับ
เส้นเหนียวหนึบหนับมันซื้อสีอีหลีเด้
แมนไปถามเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้ ถามว่าอันนี้อิหยังจ้ะเพิ่นว่าเส้นเหนียวหนึบหนับ
เส้นเหนียวหนึบหนับด้วยครับ
ลองเบิ่ง
อันนี้มักต้มมักย่างเนี่ยเนาะหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย
เพิ่นย่างบ่
จะมักย่างแต่
ปลาหมึกจ้า ถ้ามากินซีฟู้ดบ่
ใครมาผสม
เออดาดแขน แม่งเอาพูดแบบนี้เด้อ เอาข้างหน้าเข้าว่างเหรอ
มาเลย
เดี๋ยวมาอยู่ค่ะด้วยกันพี่น้องค่ะ มัน สามชั้น
อืมกรอบ
กินเรื่อยๆจนเบิดไว้ห้องคลิปเนี่ย อหย่างเดี๋ยวนี้มาเส้นพันอหย่าง โอ้ย
อืม
บ่ห่อนบ่
บ่
พี่น้องคะ กินต่อจ้าพี่น้องคะ อัน มันเด่นใส่กล่องจ้าพี่น้องคะ ต้องเอา พักไว้ข้างหน้าละ โอ้ย กินชิวๆกับบ่ได้
อืม
คำใหญ่คำโป่งจ้าโอ้ย ว้าว ปลาหมึกหาย ปลาหมึกหดบ่ ถ้ากินซีฟู้ดบาร์มาให้ฉันเลยฉันถือว่ากิน เทจากเออ
ยังไง
ดาดหมอ
เส้นเหนียวหนึบ
อืม
ฝนตกมาเนี่ย
อืม
อืม แซ่บคักพี่น้อง
แซ่บคักจ้าพี่น้องคะ
อ๋อ สุกไปแล้วนี่
ฮ้อน โอ้ย ไหวเออ
อืม
3 โลจ้ะพี่น้องค่ะ
3 โล
เบิดภายใน10 นาทีจ้ะ
คลิปนี้ก็บ่ค่อยปากนะครับพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บ
ย่างอะแซ่บนั่น
หวาน
ใครว่าหาดีกินหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวดีมากพี่นะ
มา จ้าพี่น้องคะคลิปนี้กับมุ่มมาบุญไหว้ในจังน้อยนะคะพี่น้องคะ ถ้ากินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพพ่อกับขอโทษขออภัยน้ำเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ